บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ช้าไปอย่างที่เราคิด แต่พระเจ้ายังไม่เปิดฉากนั้นให้เราเห็น เพราะยังไม่ถึงเวลาที่เราจะบานอย่างงดงามที่สุด อย่าเร่ง อย่าท้อ เพราะเส้นทางของเราถูกวางไว้ให้ผลิบานในเวลาที่สวยที่สุดจริงๆ เจริญพรสวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ วันนี้ขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังด้วยหัวใจที่สงบ เพราะคำสอนในวันนี้อาจปลุกแสงแห่งศรัทธาในใจคุณ ให้กลับมาส่องสว่างอีกครั้ง หัวข้อของเราคือ อย่าเร่ง อย่าท้อ เพราะเส้นทางของเราถูกวางไว้ให้บานในเวลาที่สวยที่สุด ฟังดูเหมือนเป็นเพียงคำปลอบใจ แต่แท้จริงแล้ว นี่คือถ้อยคำแห่งสัจธรรม ที่สอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธองค์อย่างลึกซึ้ง ทุกชีวิตบนโลกนี้มีจังหวะของตนเอง เหมือนดอกไม้ที่บานตามฤดูกาล ไม่มีใครเร่งให้ดอกบัวบานก่อนเวลาได้ เพราะถ้าเร่งมากเกินไป กลีบอาจช้ำ กลิ่นอาจหาย ความงดงามอาจไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ในทางธรรมก็เช่นกัน ชีวิตของเรามีเหตุปัจจัยที่ก่อให้เกิดผลในเวลาที่เหมาะสม เมื่อเหตุยังไม่ครบ ผลย่อมยังไม่เกิด นี่คือหลักของปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ทุกสิ่งล้วนอาศัยเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดบังเกิดขึ้นได้ เพียงเพราะความอยากของเรา แต่คนส่วนใหญ่กลับตกอยู่ในหลุมพรางของตัณหา ความอยากได้เร็ว อยากสำเร็จไว อยากให้ชีวิตเป็นไปตามใจ จึงเกิดความทุกข์ เพราะเมื่อไม่เป็นดังหวัง ใจก็ร้อนรุ่ม เหมือนคนปลูกต้นไม้แล้ว ขุดดูรากทุกวันว่าจะโตหรือยัง ทั้งที่ความงอกงามต้องอาศัยเวลา น้ำ แสงแดด และความอดทน พระพุทธองค์สอนให้เรารู้จักขันติ คือความอดทน และสติ คือการรู้เท่าทันจิตใจของตนเอง เมื่อใจอยากเร่ง ให้รู้ว่านี่คือความอยาก เมื่อใจเริ่มท้อ ให้รู้ว่านี่คือความท้อ เพียงแค่รู้ ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องหนี แค่เฝ้าดูอย่างสงบ แล้วทุกสิ่งจะคลายไปเอง เพราะแท้จริงแล้ว ไม่มีใครล้มเหลวในชีวิต มีเพียงคนที่ยังไม่ถึงเวลาของตนเท่านั้น เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน แม้มองไม่เห็นการเติบโต แต่มันกำลังงอกงามในความเงียบ เมื่อถึงเวลามันจะทะลุขึ้นมาสู่แสง อย่างงดงามโดยไม่ต้องเร่งเร้า
ดังนั้นหากวันนี้คุณรู้สึกว่าเดินช้า อย่าโทษตัวเอง หากยังไม่เห็นผลของความดีที่ทำ อย่าหมดศรัทธา เพราะทุกแรงแห่งความเพียร ทุกเมล็ดแห่งบุญ ไม่มีวันสูญเปล่า มันเพียงรอเวลา เหมือนดอกไม้ที่ค่อยๆผลิกลีบ เพื่อบานในฤดูที่ฟ้ากำหนดไว้ให้เหมาะที่สุดกับเรา จงจำไว้ว่า พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสให้เราวิ่งตามเวลา แต่สอนให้เราเดินอย่างมีสติในปัจจุบันขณะ เพราะเมื่อเรามีสติ ความเร่งจะกลายเป็นความเข้าใจ ความท้อจะกลายเป็นพลังใจ และความทุกข์จะกลายเป็นครูที่พาเราเติบโตอย่างแท้จริง ในทุกลมหายใจของเรา มีหนทางแห่งการฝึกจิต ถ้าใจเรารู้จักรอ ใจเราจะพบความสงบ ถ้าใจเรารู้จักปล่อย ใจเราจะพบความเบา และถ้าใจเรารู้จักศรัทธาในกรรมดีที่ทำ เราจะเห็นผลของบุญปรากฏในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ไม่ช้าหรือเร็วกว่าที่ควร แต่พอดี ดังธรรมชาติที่ไม่เคยผิดพลาดเลยแม้แต่วินาทีเดียว เพราะฉะนั้น อย่าเร่ง อย่าท้อ ขอเพียงรักษาใจให้มั่นในทางธรรม เดินไปทีละก้าวด้วยสติและศรัทธา แล้วชีวิตของคุณจะบานในเวลาที่งดงามที่สุด งดงามด้วยปัญญา งดงามด้วยความเข้าใจ และงดงามด้วยความสงบที่ไม่ต้องไขว่คว้า เพราะหนทางแห่งธรรมมิได้วัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ความมั่นคงของใจ ผู้ที่เดินช้าแต่มั่นคงในศีล ย่อมไปถึงจุดหมายได้แน่นอนกว่า ผู้ที่วิ่งเร็วแต่หลงทางในอวิชชา เหมือนน้ำที่ไหลช้าแต่ซึมลึก ค่อยๆชโลมแผ่นดินให้เขียวชอุ่ม ฉันใดก็ฉันนั้น ชีวิตที่ค่อยๆเดินอย่างมีสติ ย่อมเจริญงอกงามด้วยความสงบเย็นจากภายใน ในยามที่ชีวิตไม่เป็นไปตามหวัง ให้ระลึกไว้ว่าทุกอย่างล้วนเป็นครู ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามา ล้วนส่งมาสอนใจเรา ความล่าช้า สอนให้เรารู้จักรอ ความผิดหวัง สอนให้เรารู้จักปล่อย ความเหนื่อยล้า สอนให้เราหยุดพักเพื่อมองเห็นคุณค่าของความสงบ นี่แหละคือทางแห่งธรรม ที่ไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ในใจของเราทุกขณะ เพียงแต่เราต้องหยุดเร่ง เพื่อจะได้เห็นความงามของปัจจุบันขณะที่กำลังบานอยู่ตรงหน้า ในพระไตรปิฎกมีคำสอนว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ ไม่มีสิ่งใดอยู่ในอำนาจของเราได้ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะไม่ดิ้นรน ไม่เร่ง ไม่กังวล เพราะรู้ว่า แม้แต่ความสำเร็จก็ไม่ถาวร แม้แต่ความล้มเหลวก็ไม่คงอยู่ตลอดไป ทุกอย่างเพียงผ่านเข้ามา เพื่อให้เราเรียนรู้ เพื่อให้ใจเราสุกงอมในกาลที่เหมาะสม ดั่งผลไม้ที่สุกตามเวลา ไม่อาจบังคับได้ด้วยความอยาก
จงใช้เวลานี้เฝ้าดูจิตของเรา ว่าในทุกครั้งที่เราท้อ จิตกำลังบอกอะไร มันกำลังร้องขอความเข้าใจ หรือกำลังบอกให้เรากลับมาหาความสงบ บางทีสิ่งที่เราคิดว่ายังไม่ถึงเวลา อาจเป็นเวลาที่ธรรมะต้องการให้เราหยุด เพื่อฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพื่อเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนอย่างสงบ เพราะคนที่เข้าใจเรื่องเวลา จะไม่เร่งใคร ไม่เร่งตน แต่จะใช้ทุกวันเป็นการฝึกใจ เหมือนพระที่เดินจงกรมอย่างเงียบงัน ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยสติ ไม่ต้องถึงปลายทาง ก็พบธรรมได้แล้วในแต่ละก้าว นี่คือความงามที่แท้จริงของชีวิต คือการไม่เร่งรีบที่จะถึง แต่รู้จักอยู่อย่างมีปัญญา ขอให้คุณผู้ฟังทั้งหลายที่กำลังอยู่ในช่วงแห่งความรอคอย จงรู้เถิดว่า พระพุทธเจ้ามิได้ให้เราหวังพึ่งโชค แต่ให้เราพึ่งเหตุ พึ่งการกระทำที่ดี พึ่งจิตที่ตั้งมั่นในธรรม เมื่อเราทำเหตุให้ดีแล้ว ผลย่อมไม่หนีไปไหน แม้วันนี้ยังไม่เห็นผล บุญก็ยังทำงานในทางที่เรามองไม่เห็น เหมือนเมฆที่ก่อตัวอยู่ไกล รอวันที่จะโปรยฝนแห่งความเย็นลงมาสู่ใจเราในเวลาที่สมบูรณ์ที่สุด อย่าเร่ง เพราะการเร่งคือการผลักชีวิตให้เหนื่อย อย่าท้อ เพราะการท้อคือการดับแสงแห่งศรัทธาที่ส่องทาง แต่จงเดินอย่างสงบด้วยใจที่มั่นในกรรมดี แล้วเมื่อถึงวันนั้น คุณจะรู้ว่าทุกความรอคอยไม่สูญเปล่าเลย เพราะดอกไม้แห่งชีวิตคุณกำลังจะบานในเวลาที่งดงามที่สุด ด้วยแสงแห่งปัญญา และกลิ่นหอมแห่งบุญที่คุณสั่งสมมา เมื่อใจเราเข้าใจความจริงของธรรม จะเริ่มมองเห็นว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน ไม่มีอะไรช้าเกินไป ไม่มีอะไรเร็วเกินไป ทุกสิ่งเกิดขึ้นตรงตามเหตุปัจจัยที่เหมาะสมเสมอ คนที่มีปัญญาย่อมไม่เร่งดึงผลก่อนเวลา เพราะรู้ว่าผลที่เกิดจากเหตุที่ยังไม่สมบูรณ์ ย่อมไม่ยั่งยืน เหมือนผลไม้ที่เก็บก่อนสุก แม้กินได้ แต่ขาดรสหวาน ในทางธรรมก็เช่นกัน ถ้าใจยังไม่ถึงพร้อมด้วยศีล สมาธิและปัญญา ผลแห่งความสงบก็ยังไม่อาจเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นชีวิตเราจึงต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆฝึก ไม่ใช่เพื่อให้ถึงเร็ว แต่เพื่อให้ถึงอย่างมั่นคง การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการรู้เท่าทันตนเองในทุกขณะ เมื่อรู้ว่ากำลังเร่ง ให้หยุด เมื่อรู้ว่ากำลังท้อ ให้พัก เหมือนนักเดินทางที่รู้จักฟังเสียงหัวใจตัวเอง เพราะเขารู้ดีว่า เส้นทางที่ยาวไกล ต้องอาศัยจังหวะที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่ความรีบร้อนที่พาไปถึงก่อนใคร
ในยามที่ชีวิตดูเหมือนหยุดนิ่ง ขอให้รู้เถิดว่า จิตกำลังฝึกอยู่ เหมือนน้ำที่นิ่งแต่ลึก เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน แม้มองไม่เห็นการเติบโต แต่มันกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ภายใน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีความเพียร แม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่เสียเปล่า เพราะความดีไม่มีทางสูญหาย มันจะสั่งสมอยู่ในจิต เป็นพลังแห่งบุญที่จะผลิดอกออกผลในเวลาที่เหมาะสม
ดังนั้นถ้าชีวิตคุณตอนนี้ยังไม่เป็นอย่างที่หวัง อย่าท้อใจ เพราะบางทีพระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่เราขอจากฟ้า ฟ้าอาจยังไม่ให้ เพราะฟ้ายังรอให้เราพร้อมจะรับ เมื่อเหตุยังไม่ครบ ผลย่อมยังไม่เกิด แต่ถ้าเราฝึกใจให้มั่นคง ฝึกสติให้รู้เท่าทัน ฝึกศรัทธาให้มั่นในกรรมดี วันหนึ่งผลแห่งความพยายามจะมาถึงแน่นอน การรอคอยไม่ใช่ความสูญเปล่า แต่คือช่วงเวลาที่ธรรมกำลังหล่อหลอมใจเราให้แกร่งขึ้น เหมือนเหล็กที่ต้องผ่านไฟก่อนกลายเป็นของแข็ง เหมือนคนที่ต้องผ่านความทุกข์ก่อนเข้าใจคุณค่าของความสุขที่แท้จริง เพราะถ้าไม่เคยล้ม เราจะไม่รู้วิธีลุก ถ้าไม่เคยรอ เราจะไม่รู้คุณค่าของเวลาที่ผลิดอกงาม ทุกข์ที่ผ่านเข้ามา ล้วนเป็นครูของจิต ถ้าเรารู้จักมอง มันจะสอนให้เราเห็นว่า ไม่มีสิ่งใดควรเร่ง ไม่มีสิ่งใดควรหนี มีเพียงสิ่งเดียวที่ควรทำคือ อยู่กับปัจจุบันขณะ ด้วยใจที่รู้ ใจที่เห็น ใจที่เข้าใจ เมื่อใจเห็นความจริงเช่นนี้ ความเร่งจะกลายเป็นความสงบ ความท้อจะกลายเป็นความเข้าใจ และในที่สุด เราจะได้รู้ด้วยตนเองว่า เส้นทางชีวิตเราไม่ได้ผิดเวลาเลยแม้แต่นิดเดียว ขอให้คุณผู้ฟังทั้งหลายที่กำลังรอสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นผลของบุญ ความสำเร็จ หรือความสงบในใจ จงอย่าหวั่นไหว จงอย่าหยุดทำดี เพราะทุกย่างก้าวที่เดินบนหนทางแห่งธรรม ล้วนพาเราเข้าใกล้ความพ้นทุกข์ทีละน้อย แม้วันนี้ยังไม่เห็นปลายทาง แต่จงมั่นใจเถิดว่า พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัด ผู้ที่เดินในทางธรรม ย่อมไม่สูญเปล่า ในที่สุดเมื่อเหตุครบ ผลจะผลิบานงดงามเกินคาดคิด และในวันนั้น คุณจะหันกลับมามองเส้นทางที่ผ่านด้วยรอยยิ้ม แล้วจะรู้ว่าการไม่เร่งและการไม่ท้อ คือคำตอบของการบานในเวลาที่สวยที่สุดจริงๆ เพราะธรรมชาติของชีวิตไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกสิ่งที่เราพบเจอในแต่ละวัน ล้วนมีเหตุผลในทางกรรม บางสิ่งอาจถูกวางไว้ให้เราผ่านเพื่อเรียนรู้ บางสิ่งอาจถูกเลื่อนออกไปเพื่อให้เราเติบโต และบางสิ่งอาจมาช้า เพื่อให้เรารู้คุณค่าของสิ่งที่ได้มา พระพุทธองค์ทรงสอนว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าใจเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เราจะหยุดเร่งให้ชีวิตเป็นไปตามใจ และหันมาปรับใจให้สอดคล้องกับธรรม เพราะชีวิตนี้ไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกเหตุการณ์อย่างมีสติ ความช้าไม่ใช่ความล้มเหลว การรอไม่ใช่การเสียเวลา แต่คือการเติบโตอย่างลึกซึ้งในจิตใจ เมื่อเรารู้จักรออย่างมีสติ ใจเราจะค่อยๆสงบ ความกังวลจะค่อยๆจาง ความโลภจะค่อยๆลด เราจะเริ่มเห็นความงามในสิ่งเล็กที่เคยมองข้าม เสียงลมที่พัด แสงแดดยามเช้า กลิ่นดอกไม้ เสียงนกร้อง ล้วนกลายเป็นเครื่องเตือนให้เรารู้ว่า ชีวิตตอนนี้ก็เพียงพอแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่า สันโดษ ความพอใจในสิ่งที่มี พอใจในปัจจุบันขณะ เพราะเมื่อใจพอ ความเร่งก็หาย เมื่อใจสงบ ความท้อก็จาง และเมื่อใจเข้าใจ ทุกข์ก็กลายเป็นธรรม เราจะเริ่มเห็นว่า แม้เส้นทางของเราจะต่างจากคนอื่น แต่ก็มีความงามในแบบของเราเอง เหมือนดอกบัวในสระ บางดอกบานยามรุ่ง บางดอกบานยามเย็น แต่ทุกดอกต่างบานงดงามในเวลาของตน ไม่มีดอกใดด้อยค่าไปกว่ากัน
ชีวิตของเราก็เช่นกัน พระพุทธองค์ตรัสว่า โยนิโสมนสิการา สัมปทา ความคิดอย่างแยบคาย คือทางแห่งปัญญา เมื่อเราใช้ปัญญาพิจารณา เราจะเห็นว่าทุกความล่าช้าในชีวิต แท้จริงแล้วคือช่วงเวลาที่ธรรมกำลังขัดเกลาใจเรา บางครั้ง เพราะไม่ให้เราสำเร็จทันที เพราะเรายังไม่พร้อมจะรักษาผลนั้นไว้ได้ บางครั้ง บุญยังไม่ส่งผล เพราะเรายังต้องเรียนรู้ศิลปะแห่งการรอ และบางครั้งความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา ก็เป็นเพียงบทเรียนที่เตือนให้เราหันกลับมาฝึกจิต เพื่อเตรียมใจให้บานในเวลาที่งดงามที่สุด ดังนั้น เมื่อใดที่ใจเริ่มเร่ง ให้หยุดและหายใจ เมื่อใดที่ใจเริ่มท้อ ให้ระลึกถึงคำของพระพุทธองค์ว่า ทุกสิ่งมีเหตุ ทุกเหตุย่อมนำผล ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ เมื่อเรายังทำดีอยู่ บุญยังคงสะสมอยู่ในใจ แม้จะยังไม่เห็นผลด้วยตา แต่ผลนั้นกำลังค่อยๆงอกงาม อยู่ในโลกของจิต อย่าลืมว่า พระอาทิตย์ยังต้องใช้เวลาโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า ดอกบัวต้องรอแสงแรกจึงจะบาน และชีวิตของเราก็ต้องรอเวลาที่ฟ้าจะเปิดทางให้เราเช่นกัน หน้าที่ของเราคือ รักษาใจให้อยู่ในธรรม ไม่ว่าจะเร็วหรือช้า ทุกย่างก้าวบนทางนี้ ล้วนมีคุณค่า เมื่อถึงวันนั้น วันที่เหตุครบ ผลพร้อม ใจบริสุทธิ์ และบุญหนุนถึง ชีวิตคุณจะบานงดงามดุจแสงอรุณที่แตะยอดเขา และคุณจะเข้าใจด้วยใจจริงว่า การไม่เร่งและการไม่ท้อ คือธรรมะที่ลึกซึ้งที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิต เพราะเส้นทางของเราถูกวางไว้แล้วโดยกรรมดี ให้บานในเวลาที่สวยที่สุด เวลาที่ใจเราพร้อมจะรับแสงแห่งปัญญาอย่างแท้จริง และเมื่อเข้าใจเช่นนี้แล้ว ใจเราจะเริ่มคลายความยึด คลายความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ แล้วจะเห็นว่า ธรรมชาติของโลกนั้นมีจังหวะของมัน ทุกชีวิตมีเส้นทางของตนเอง ไม่มีใครเกิดมาช้า ไม่มีใครมาช้ากว่าฟ้า มีแต่คนที่ยังไม่รู้เวลาของตนเท่านั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า สัพเพสัตตากัมมสกา สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เราจึงไม่อาจเปรียบชีวิตตนกับผู้อื่น เพราะเส้นทางแห่งกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมีกรรมเก่าดีหนุน จึงสำเร็จเร็ว บางคนต้องผ่านบทเรียนมากมาย เพื่อให้เกิดปัญญา แต่ไม่ว่าจะเร็วหรือช้า ถ้าเดินบนทางธรรม ทุกก้าวล้วนมีค่า ทุกช่วงล้วนมีความหมาย เหมือนพระภิกษุในสมัยพุทธกาล บางรูปบรรลุอรหัตผล เพียงฟังธรรมจบหนึ่งคาถา แต่บางรูปใช้เวลาหลายพรรษา ผ่านความสงสัย ความเหน็ดเหนื่อย ความท้อแท้ แต่สุดท้ายก็ตรัสรู้ได้เช่นกัน เพราะทุกคนเดินด้วยความเพียรและศรัทธา ไม่มีใครถูกทิ้งไว้กลางทาง มีแต่ผู้ที่หยุดเดินด้วยความท้อของตนเองเท่านั้น
เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ยังมืดมน ยังไม่เห็นทาง อย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะแม้ในความมืดก็ยังมีแสงแห่งธรรมซ่อนอยู่เสมอ บางครั้งพระไม่ได้ให้แสงทันที แต่ให้ความมืดไว้เพื่อเราจะได้เรียนรู้การจุดแสงในใจตนเอง นั่นคือปัญญาที่เกิดจากความเข้าใจในความทุกข์ ไม่ใช่การหนีมัน การไม่เร่ง ไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่คือการยอมรับจังหวะของธรรมชาติ และเดินไปพร้อมกับมันด้วยใจที่มั่นคง การไม่ท้อไม่ใช่การดื้อดึง แต่คือการศรัทธาในผลแห่งกรรมดีที่เราสร้าง เพราะแม้ความดีจะช้า แต่มันแน่นอน และแม้ผลแห่งบุญจะไม่ปรากฏในวันนี้ แต่มันจะไม่มีวันสูญหาย เพราะธรรมะไม่เคยโกหกใคร พระอาจารย์หลายท่านมักกล่าวไว้ว่า ธรรมะคือสิ่งที่ต้องใช้เวลา เหมือนน้ำซึมลงดิน มันค่อยๆแผ่ความชุ่มเย็นไป โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่เมื่อถึงเวลา ดินนั้นจะเขียว ต้นไม้จะผลิใบ และชีวิตจะเบ่งบานเอง เพราะทุกสิ่งที่เราทำด้วยใจดี ด้วยศรัทธา ย่อมไม่สูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นขอให้คุณผู้ฟังทั้งหลาย จงรักษาใจให้มั่นในศีล รักษาความเพียรให้คงในสมาธิ และเปิดใจให้รับแสงแห่งปัญญา อย่าหวั่นไหวกับความช้า อย่าท้อแท้กับความเงียบ เพราะความเงียบนั้นเอง คือเสียงของธรรม ในความนิ่งนั้น จิตจะได้ยินสิ่งที่ลึกกว่าคำพูด คือเสียงของความเข้าใจ
แล้วคุณจะรู้ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ได้มาช้าเลย แต่กำลังมาพอดีในเวลาที่คุณพร้อมจะเข้าใจมันอย่างแท้จริง เหมือนดอกไม้ที่รอแสงอาทิตย์เพื่อบาน เหมือนพระที่รอวันจิตสงบเพื่อเห็นธรรม และเหมือนเราทุกคนที่กำลังรอเวลาแห่งความบานภายในใจ เพราะเส้นทางของเราถูกวางไว้โดยธรรม ไม่เร็ว ไม่ช้า แต่พอดีอย่างที่สุด เพียงเรามีสติรู้เท่าทัน มีศรัทธาไม่หวั่นไหว มีเมตตาต่อตนเอง และไม่เร่งชีวิตให้เกินเหตุ เมื่อเหตุครบ ผลย่อมงดงามเองโดยธรรม จงเดินต่อไปอย่างสงบ ด้วยใจที่รู้ว่า ทุกก้าวที่เรายังอยู่ในธรรม คือก้าวที่ไม่สูญเปล่าเลย และเมื่อถึงเวลา ชีวิตของคุณจะบานงดงามเกินกว่าที่เคยฝันไว้ เพราะมันคือความงามที่เกิดจากความเข้าใจ ความอดทน และศรัทธาในทางแห่งพุทธะ
และในที่สุดนี้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้หยุดพักใจจากความเร่งรีบทั้งปวง แล้วหันกลับมามองดูเส้นทางที่ตนกำลังเดิน ด้วยใจที่อ่อนโยนและเมตตาต่อตนเอง เพราะชีวิตไม่จำเป็นต้องรีบไปถึงไหน ขอเพียงเรารู้จักเดินอย่างมีสติ รู้เท่าทันทุกอารมณ์ ไม่หลงในความสำเร็จ ไม่จมในความล้มเหลว เท่านั้นก็ถือว่ากำลังอยู่ในหนทางแห่งธรรมแล้ว จงจำไว้เสมอว่า ทุกอย่างในชีวิตนี้ล้วนมีเวลา ฤดูฝนย่อมต้องมาก่อนดอกไม้จะผลิบาน ราตรีอันมืดย่อมต้องมาก่อนแสงอรุณ และความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาก็เป็นเพียงบทฝึกแห่งจิต เพื่อให้ใจเราเข้มแข็งพอที่จะรับความสุขอย่างแท้จริง อย่าเร่ง อย่าท้อ เพราะหนทางของคุณนั้นถูกวางไว้แล้วโดยกรรมดี ขอเพียงรักษาศีล ทำจิตให้สงบ และมีเมตตาในทุกวัน ผลแห่งบุญจะผลิบานงดงามในเวลาที่พอดีที่สุด ไม่ช้า ไม่เร็ว แต่งดงามเสมอในสายตาแห่งธรรม ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงปกปักคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกท่าน ให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่สงบ มีสติที่มั่นคง มีปัญญาที่สว่างไสว ให้ชีวิตของท่านเจริญด้วยบุญ เจริญด้วยธรรม เจริญด้วยความดีงามทุกประการ ขอให้ทุกท่านพบความร่มเย็นในทุกย่างก้าวของชีวิต ให้ใจบานเหมือนดอกบัวรับแสงอรุณ และให้ทุกการกระทำของท่านนำพาชีวิตไปสู่ความพ้นทุกข์โดยแท้ เจริญพรด้วยความเมตตา ขอให้ทุกท่านบานในเวลาที่งดงามที่สุดในแสงแห่งธรรม และในความสงบแห่งใจ